Raindrop on the blacktop, heart stop feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวน้ำหอมจากค่าย Fragrance One อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นน้ำหอม Jeremy อีกตัวหนึ่งนะที่น่าจับตามองเลยนะครับ ออกวางจำหน่ายในปี 2019 ปีเดียวกันเลยนะครับ กับ Office for Men ที่เคยรีวิวไปนะ ก็คือ Date for Men นั่นเองนะครับ Date for Men นะครับออกวางจำหน่ายปี 2019 นะครับ ซึ่งมีทั้งหมดนะครับ 3 ขนาดคือ 10 ml นะครับ 50 ml แล้วก็ 100 ml ครับโดย 10 ml นะครับจะเป็นหลอดแบบ travel size นะ ก็จะเป็นหลอดแบบว่าแตกต่างจากตัวขวดนิดนึง คือจะเป็นลักษณะเหมือนหลอดฉีดพกพานะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็จะบอกว่าใครที่ดูคลิปของ Office for Men ไปแล้วนะครับ ที่ผมบอกว่ามีขนาดเดียวเนี่ย 100 ml นะครับ ตอนนี้จะบอกว่าเว็บไซต์เขาอัปเดตแล้วนะ ซึ่งตอนที่อัดคลิปเนี่ยยังไม่ได้อัปเดตเลยนะครับ แล้วก็ก่อนอัดคลิปนี้นะครับ ก็เช็คราคาอีกทีหนึ่งนะครับ พบว่ามีการเพิ่มขนาดขึ้นมานะครับ เป็นลักษณะขวด 3 ขนาดเช่นกันนะ ก็สามารถนะครับเข้าไปดูได้ในลิงก์ใต้คลิปนะครับของ Office for Men แล้วก็ผมบอกราคานะครับ ไว้ใต้คลิปของ Office for Men เหมือนกันครับว่า 3 ขนาดนั้นมีราคาเท่าไหร่บ้างเนาะ Perfumer นะครับคือคุณอัลเบโต โมรินยาสนะครับ ซึ่งก็เป็นคนเดียวกันกับที่ออกแบบกลิ่นของ Office for Men นั่นเองนะครับโดยคอนเซปต์นะครับเป็น Oriental Fruity นะ โดยเขาบอกว่าเนี่ยจะมีการใส่กลิ่นที่มีความ masculine มากๆ มาทั้งหมด 4 โน้ตด้วยกันคือ Patchouli นะครับ Oud แล้วก็ Vetiver แล้วก็ Cardamom นะครับ Top note นะครับเป็น Bergamot นะครับ Lemon Mandarin Orange และ Juniper Berry ครับ Middle note นะครับเป็น Patchouli นะครับแล้วก็ Cardamom Base note นะครับเป็น Agarwood นะครับหรือว่าไม้อูดนั่นเองแล้วก็ Vetiver นะครับกลิ่นจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ได้มาเป็นขนาดแบ่งขายมานะตัวนี้ กลิ่นนะครับเปิดปุ๊บเนี่ย ผมจะได้กลิ่น cardamom ก่อนเลยนะครับ ตามมาด้วยกลิ่นของ juniper berry ซึ่งมีความใสๆนะ แบบสะอาดมากๆนะครับ เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างให้ความรู้สึกเย็นวาบนิดหนึ่งนะ แล้วก็เหมือนกับว่ามันมีกลิ่นของส้มแมนดารินนะ ออกมาแผ่วๆเบาๆนะครับ ตามมาด้วยกลิ่นหวานซ่าของตัวเบอร์กามอตนะครับที่ออกเป็นซ่าๆนะไม่ได้หวานมากนะครับ ตามมาด้วย patchouli ที่มีความ earthy นิดๆนะ คือมันจะออกเป็น patchouli ที่ไม่ได้มีความเย็นแบบเย็นเว่อร์ๆแต่มันจะเป็นความเย็นเหมือนเย็นเรื่อนะครับนิดหนึ่งนะ จากกลิ่นนะครับ แล้วสักพักนึงเนี่ยพอกลิ่นทิ้งไว้สักพักหนึ่งจะรู้สึกเหมือนกลิ่นเนี้ยจะคล้ายๆกับ Ultramol นะ แต่ว่ามันจะไม่เยอะมาก คือไม่เชิงว่าเหมือนสักทีเดียวครับ แต่มีความคล้ายนิดหนึ่งนะครับ ตามมาด้วยกลิ่นอูดซึ่งมีความออกสาบนิดหนึ่ง แต่ความออกสาบเนี่ยเป็นความออกสาบที่อยู่ในระดับที่กำลังพอดีเลย แล้วก็ดูเซ็กซี่มากๆเวลาเข้าใกล้นะ แต่กลิ่นที่อยู่ไกลๆเนี่ยกลับให้ความรู้สึกถึงความแบบสะอาดนะครับ แล้วก็ความหวานมีเสน่ห์ดึงดูด แล้วก็จะมีความแบบเหมือนกับเป็นกลิ่นที่ดูระเรื่อระเรื่อด้วยไอของกลิ่นเลมอนนิดๆนะ แต่ว่าไม่ได้แรงมากนะ ตรงนี้เลมอนมันจะออกแนวเป็นแบบเหมือนเป็นเลมอนที่ออกแบบไม่หวานไม่เปรี้ยวอ่ะ คือมันเป็นแค่เลมอน แซมๆเบาๆอะครับ แล้วก็มีกลิ่นของตัว cardamom เนี่ยชัดเจนมากนะ คือ cardamom เนี่ยจะเป็นอะไรที่ชัดเจนมากๆสำหรับกลิ่นนี้นะ แล้วก็ตัว juniper berry ก็ชัดครับ เป็นออกแนวแบบเป็นกลิ่นของเบอร์รี่ซึ่งมีความกึ่ง metallic นิดๆนะครับ ตัวนี้นะ มีความซ่าๆเป็นเครื่องเทศหน่อยๆนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ mandarin orange เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่เหมือนออกมาแบบประดับประดามาพร้อมกับกลิ่น cardamom อ่ะ คือมันไม่ได้เชิงเป็นโน้ต mandarin orange ที่แบบชัดเป็นส้มเลยนะครับ แต่มันจะเป็นแมนดารินที่ออกมาแบบเบาๆนะครับ บวกกับกลิ่นหวานๆของกระวานอะไรประมาณนี้ กลิ่นมันก็เลยออกไปคล้ายๆกับตัว Ultra Male นิดหนึ่งนะ แต่ว่าพูดถึงเรื่องของความคล้าย Ultra Male เนี่ยมันก็ อาจจะเป็นในช่วงแรกๆอะครับ คือช่วงแรกๆมันจะมีความคล้าย Ultra Male เล็กน้อย แต่ว่าพอผ่านไปสักพักเนี่ย ไอ้โน้ตตรงเนี้ยครับมันจะเริ่มเบาลงแล้วทำให้รู้สึกเหมือนกับเป็นกลิ่นเหมือนโชยมาตามลมเฉยๆนะ กลิ่นโดยทั่วไปมีความรู้สึกว่าเป็น feeling ที่แบบให้ความรู้สึกเป็น fruity ที่ออกแบบเบอร์รี่เบอร์รี่นะครับ แล้วก็มีความ masculine มากๆ คือกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ดูแมนมากๆนะ คือไม่เหมือน Ultra Male นะ Ultra Male เนี่ยเป็นกลิ่นที่ดูแมนก็จริงแต่บางทีเนี่ยกลิ่นบางทีติดหวานไปหน่อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะออกแนวเป็นหวานกลางๆ ถึงหวานน้อยเลยทีเดียว แล้วก็ตัวกลิ่นนะครับ ถ้าฉีดตรงข้อพับนะครับ เราจะได้กลิ่นของ juniper berry และ cardamom ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นที่แบบออกเวทีเวอร์นิดนึงนะเพราะมันจะรู้สึกเหมือนเป็นหญ้าแฝกหน่อยๆอ่ะ ถ้าเกิดฉีดตรงข้อพับนะครับ แล้วฉีดบนเสื้อผ้าเราจะได้กลิ่นที่เป็นเบอร์รี่ patchouli ที่คมชัดขึ้น แล้วก็ส้มแมนดารินเนี่ยค่อนข้างชัดเหมือนกันเมื่ออยู่บนเสื้อผ้านะ ในช่วงแรกๆนะครับ แต่พอไปท้ายๆก็จะกลิ่นคล้ายๆกันครับ คือเป็นลักษณะเหมือนมี DNA ของ Ultra Male นิดนึง แล้วก็มีไอเย็นๆนะ มีไม้อูดที่ค่อนข้าง จะชัดเจนแต่ไม่หนักมากนะครับ เป็นอูดที่ออกแนวเป็น ไม้อูดที่มีความแน่นสากๆสาบๆนิดนึง แต่ผมชอบตรงนี้ครับ คือกลิ่นของเขานี่มีการเล่นกับความสาบอย่างมีศิลปะเลย คือปกติน้ำหอมที่มีกลิ่นแนวสาบเนี่ยบางทีมันจะให้ความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนกลิ่นตัวผู้ชายใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเล่นไม่ดีเนี่ยกลิ่นนี้จะดูจากเซ็กซี่เนี่ยกลายเป็นเหม็นไปเลยทีเดียวนะ แต่ว่ากลิ่นนี้นะครับกลับเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ดูเหม็นนะครับ แต่กลับดูเซ็กซี่เมื่อเข้าใกล้ แล้วพอห่างๆไปเนี่ยกลิ่นตรงนี้จะเบาลงนะ ตรงนี้เนี่ย test อย่างนี้ก็ได้นะครับ คือเหมือนกับยื่นมือออกไปนะจะรู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยจะออกเป็นแนวหวานๆสะอาดๆนะ แต่พอเข้ามาใกล้ๆนะครับ จะรู้สึกเหมือนมีกลิ่นสาบนิดๆนะ คือมันจะดูเป็นเซ็กซี่เซ็กซี่นะครับ เวลาเข้ามาใกล้ๆนะ ซึ่งการเล่นกลิ่นตรงนี้เนี่ยผมเป็นอะไรที่แบบว่า ชอบมากๆเลยนะครับสำหรับ Date for Men จาก Fragrance One โซนนี้นะ เพราะฉะนั้นนะครับคะแนนของกลิ่นนะครับผมให้อยู่ที่ 4.5 ดาวครับ เนื่องจากว่าอาจจะมีกลิ่นที่ออกแนวเป็นคล้าย Ultra Male นิดนึง ซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้มันไปคล้ายเนาะแต่ถ้าเอาโดยรวมเลยนะกลิ่นมีความ smooth นะครับมีความเซ็กซี่แบบ clean clean นะแล้วก็จะมีความแบบ unique กว่าน้ำหอมตัวอื่นนะคือ เราจะไม่ได้กลิ่นแบบนี้นะครับจากน้ำหอมทั่วๆไปนะพูดถึงนะครับเรื่องของความแบบซ่าๆใสๆแล้วก็มิติของการแบบว่าเล่นกลิ่นที่ทำให้ดูเป็นผู้ชายที่ดูสะอาดและสุภาพไปในเวลาเดียวกันที่ดึงดูดเนี่ยเป็นอะไรที่ทำออกมาได้ดี แล้วก็คิดว่าเป็นอะไรที่ ใช้ความสร้างสรรค์มากเลยทีเดียวครับเพราะว่าน้ำหอมที่ดึงดูดส่วนใหญ่บางทีมันก็ดูรุกจนเกินไปนะแต่ว่า Date for Men เนี่ยเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ดูรุกจนเกินไป คือแบบว่าคู่เดทคงไม่ตกใจมากนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่กลิ่นนี้ไปในเดทแรกนะพูดถึงนะ versatility นะครับตัวนี้จะบอกว่ากลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่ ใช้ในออฟฟิศได้ยากพอสมควรเนื่องจากว่ากลิ่นมันจะออกสาบแล้วก็ออกเซ็กซี่เกิน คือแบบถ้าเกิดใช้ในออฟฟิศเนี่ยอาจจะเป็นกลิ่นที่เป็นแนวที่แบบว่าดูไม่ค่อยมีกาลเทศะเท่าไหร่นะครับถ้าจะฉีดเนี่ยควรฉีดให้บางที่สุดนะถ้าเกิดใช้ในออฟฟิศนะครับแล้วก็แต่จะแนะนำมากๆเลยนะครับสำหรับการใช้ไปเดทนะไปคลับตอนกลางคืน หรือไปเที่ยวกลางคืนอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ได้อย่างดีเลยทีเดียวกลิ่นมีความดึงดูดมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนคมในระยะใกล้และไกลนะครับ คือเป็นอะไรที่เหมาะกับการใช้ในกลางคืนแล้วก็เดทมากๆเลย บรรยากาศจะออกแนวโรแมนติกโรแมนติกนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีความดึงดูดในกลิ่นค่อนข้างเยอะนะครับ versatility ตรงนี้จึงถือว่าเป็นอะไรที่อยู่ระดับที่กลางๆครับ คือ ไม่ได้เป็นกลิ่นที่สามารถใช้ได้ทุกโอกาสอะไรแบบนี้นะ เรื่องพวกสปอร์ตกีฬาอะไรพวกนี้นี่ทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ได้นะครับ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยออกแนวเป็นแนวหวานเลยนะครับ versatility ให้อยู่ที่ 3 ดาวครับ ถือว่าเป็นน้ำหอมที่มีความ versatile กลางๆนะอรรถประโยชน์คือใช้แบบเจาะจงมากกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Date for Men Performance นะครับมีการกระจายตัวอยู่ประมาณ 1 ช่วงแขนแล้วก็มากกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็มีการกระจายตัวที่เด่นชัดอยู่เนี่ยประมาณ 4 ชั่วโมงนะเหมือนกับ Office for Men เลยนะครับ เพียงแต่ว่ากลิ่นเนี่ยเขาจะเป็นกลิ่นที่มีความแบบทึบกว่าตัว Office for Men นะคือกลิ่นจะไม่ได้ออกแนวสว่างเท่านะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นของอูฐนะครับ แล้วก็มีไอเย็นๆที่ผิวนะ แบบเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงนะ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของกลิ่นที่พอคนที่อยู่แบบไกลๆเนี่ยได้กลิ่นเนี่ยมันจะเป็นอูฐแล้วก็ไอเย็นๆเหมือนเป็นอูฐกับ patchouli อะครับ แล้วก็เข้ามาใกล้ๆก็จะมีกลิ่นที่เป็นแนวหวานๆแล้วก็สาบๆหน่อยๆนะ ตรงนี้เนี่ย performance ตรงนี้นะครับสามารถชัดเจนได้เลย 4 ชั่วโมงนะ แล้วก็จะเบาลงนะครับ แต่ว่าเบาลงเนี่ยจะมากกว่าตัว Office นะ คือตัวนี้ performance ไม่เท่า แต่ว่าผมให้ 4.5 ดาวเท่ากัน เนื่องจากว่ามีความชัดเจนอยู่ในระดับที่ ใช้งานใช้การได้โอเคเนี่ยอยู่ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เลยให้ performance อยู่ที่ 4.5 ดาวนะครับ ส่วน long lasting เนี่ยให้ 5 ดาวแบบไม่ต้องสงสัยเลยครับ ถึงแม้ว่าระยะการใช้งานจริงๆเนี่ยกลิ่นจะทำงานได้ดีนะครับ ใน 6-7 ชั่วโมง คือไม่ถึง 9 ชั่วโมงเหมือน Office for Men แต่คือมันก็เกินกว่ามาตรฐานของน้ำหอม Eau de Parfum ทั่วไปที่บอกว่ากลิ่นจะคมขนาดนี้นะ ไปจนกระทั่งชั่วโมงที่ 7 อะไรประมาณนี้เนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่กลิ่นใช้งานได้ค่อนข้างนานครับ แล้วหลังจาก 7 ชั่วโมงไปแล้วเนี่ย กลิ่นก็ไม่ได้drop มากนะ คือกลิ่นก็จะเป็นแนวเหมือนกลิ่นแบบ คล้ายๆกับเศษของ Ultra Male อยู่บนผิว แล้วก็มีความเป็น oud แล้วก็ patchouli นะครับที่ออกแป้งๆนะครับ ออกเป็นเย็นๆนิดนึงนะ อยู่บนผิวนะครับ ติดไปอีกนะ แล้วก็สามารถติดได้นานถึง 12 ชั่วโมง คือกลิ่นเนี่ยติดผิวบางๆถึง 12 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็สามารถอยู่ถ้าเรียกได้ว่าค้างคืนได้ก็ค้างคืนเลยนะครับ เพราะกลิ่นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่อาบน้ำก็จะไม่ได้กลิ่นอีกครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าไปอาบน้ำแล้วนะคือวันที่ test เนี่ยคือ test อยู่ประมาณ 10 โมงนะ แล้วก็อาบน้ำเนี่ยก็เกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะครับ กลิ่นก็ยังมาอยู่นะ คือกลิ่นเนี่ยจะมาเหมือนติดผิวไว้แล้วแบบโดนน้ำก็จะได้กลิ่นอีกทีเนี่ย ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าคำนวณจริงๆ คือมันเกิน 12 ชั่วโมงไง กลิ่นบนผ้าไม่ต้องพูดถึงเลยครับ อยู่หลายวันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้เนี่ยดาวไม่พอจะให้นะ ก็เลยให้อยู่ที่ 5 ดาวนะครับสำหรับ Date for Men จาก Fragrance One นะครับ ราคานะครับขนาด 10 ml นะครับขายอยู่ที่ 35 ยูโรนะ เป็นขนาดแบบ Travel Size นะครับ เป็นลักษณะเป็นหลอดนะครับ แล้วก็ 50 ml เนี่ยอยู่ที่ 179 ยูโรครับ แล้วก็ 100 ml นะครับขายอยู่ที่ 219 ยูโรครับ ซึ่งราคาอาจจะดูแบบเยอะกว่าตัว Office for Men นิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใช้ค่อนข้างคุ้มนะครับ เนื่องจากว่า 2 สเปรย์เนี่ยก็กลิ่นแบบว่าอยู่นาน 12 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็คงไม่ต้องฉีดเยอะนะ เป็นผมนี่ฉีดแค่ประมาณ 2 สเปรย์ก็พอแล้วนะ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยค่อนข้างมีอานุภาพรุนแรงพอสมควรเลยในช่วงแรกนะครับ การกระจายตัวดีมากๆนะครับ แล้วก็มีความดึงดูดมากๆ กลิ่นมีความเข้มข้นนะครับ คมชัดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับใช้แค่ 2 สเปรย์ก็พอนะ ไม่ต้องไปถึง 3 นะครับ แต่อาจจะไปถึง 3 ก็ได้ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยก็จะกระจายตัวมากขึ้นนะ อาจจะไปถึงปากซอยได้นะครับ ตัวกลิ่นนะ ก็อันนี้ล้อเล่นนะครับ ก็ไม่ถึงปากซอยหรอก แต่ว่ามันก็จะดูเข้มเกินไปนะครับสำหรับตัวกลิ่นและยิ่งท้ายๆเนี่ยกลิ่นมันจะออกแนวฝาดๆสาบๆด้วย มันจะมีความเป็นความ musky อ่ะค่อนข้างเยอะอันนั้นช่วงท้ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าฉีดไม่ดีเนี่ยจะออกแนวเป็นกลิ่นที่ดูแรงเกินไปด้วยซ้ำนะครับในช่วงท้ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้แต่พอประมาณแล้วกันครับ ตัวนี้เนี่ยใช้ประมาณ 2 สเปรย์ก็พอนะ กลิ่นนี่แบบว่ารับรองเลยว่า performance เนี่ยสุดยอดแน่ๆเลยครับสำหรับ Fragrance One นะครับ Date for Men เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ Date for Men ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ใครเคยใช้หรือว่าใครมีทดลองอยู่นะ ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปได้นะครับ ว่ารู้สึกยังไงกับกลิ่นนี้นะ ใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้นะครับและยังไม่ได้ Subscribe นะครับ Subscribe เอาไว้นะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับ สามารถติดตามผ่าน Facebook และ Instagram @inscentth ได้นะครับ ตรงนั้นก็จะมีแบบทั้งอินโฟกราฟิกนะครับ ความรู้เกี่ยวกับน้ำหอมนะครับ การออกชื่อแบรนด์หรืออะไรต่างๆนะ ที่ผมอยากจะแชร์นะครับ อยู่ในนั้นนะสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกัน บาย
Love me right. Someone's gonna love me right.